สวัสดีค่ะ เช็คดวงชะตาตามราศีเกิด ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีตุลซึ่งคนราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีตุลค่ะ ท่านที่เข้ามาชมก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านตามความหมายของไพ่แล้วก็อ่านตามตำแหน่งไพ่ค่ะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube โชคชะตามูนเมเกอร์ดูดวงกับอาจารย์ก้อยมาลินีด้วยนะคะไพ่ออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรค่ะ ชาวราศีตุลเจ้าเรือนชะตาของคุณคือดาวพระศุกร์ได้โคจรไปอยู่ตรงตำแหน่งที่ 7 คือภพปัตตนิก็หมายถึงเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญา การติดต่อค้าขายหรือการสมัครงาน การขอความช่วยเหลือ ไพ่เดอะเมจิเชียนถือว่าคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปแนวทางที่ดี ใครที่สมัครงานไว้มีโอกาสจะได้งาน แต่งานนั้นคุณอาจจะ ไม่ชำนาญหรืออาจจะเป็นงานท้าทายใหม่ๆแต่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงไปแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือคนที่ทำกิจการด้านของการยื่นแบบประมูลงานต่างๆ มีโอกาสนะคะ ตลอดจนวาทศิลป์ของคุณ การอ่อนน้อมถ่อมตน การรู้เขารู้เรา จะทำให้คุณชนะใจทั้งคนรอบข้างแล้วก็ชนะใจตัวเอง แต่บางอย่าง สิ่งที่คุณเห็นหรือสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันอาจจะพลิกผันได้ แต่สิ่งที่คุณจะต้องยึดมั่นในตัวตนของตัวเองก็คือการ เป็นที่พึ่งแห่งตนมากที่สุด คุณอาจจะไปเจอคนที่แสวงหาผลประโยชน์กับคุณ คือสถานการณ์จะพลิกผันนะคะ ก็จะจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาคุณ ก็ขอให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างกุศลบ่อยๆนะคะ ใบที่ 6 เป็นเรื่องของอุปสรรค เรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขในเดือนพฤษภาคม คนราศีตุลเป็นคนที่มีจินตนาการ มีแนวความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา เกณฑ์การงานหรือสิ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยคุณจะได้ทีมงานที่ดีเข้ามาหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือ ถ้าหากคุณทำงานในองค์กรเดือนนี้คุณเป็นคนเด่นคนดังหรือเจ้านายเชื่อถือในศักยภาพในความสามารถบางทีคุณมีเกณฑ์จะเดินทางไกลไปติดต่องานแทนเจ้านายหรือประชุมสัมมนาพบปะผู้คนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะไพ่ตำแหน่งที่ 8 ไพ่พระสังฆราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผลบุญกุศลจะหนุนนำนะคะ ให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยหรือทำอะไรแล้วไม่สะดุดติดขัดเหมือนอย่างที่เป็นมา ในช่วงนี้คนราศีตุลเนี่ยก็จะขยันขันแข็งมากขึ้นมีโอกาสนะคะ ที่จะเดินทาง ศึกษาต่อต่างแดนหรือได้ทำงานอะไรกับคนต่างประเทศต่างภาษานี่ก็รู้สึกว่าจะได้กัลยาณมิตรที่ดีค่ะใบที่9ค่ะไพ่8ถ้วยเจ้านายเนี่ยจะสนับสนุนคุณก็จริงแต่บางทีอารมณ์ของเจ้านายก็หางานใหม่ๆมาให้คุณทำหรือนำโปรเจกต์ยากๆมาให้คุณทำในเดือนนี้คุณก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางมากขึ้นหรือได้รับภาระอะไรที่มันมากขึ้นต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์บางทีตัวของชาวราศีตุลก็เริ่มจะเบื่อหรือมีจุดอิ่มตัวกับงานประจำที่ทำคุณมีโอกาสนะคะที่บางครั้งเนี่ยไปทำงานส่วนตัวที่คุณชอบหรือบางทีในช่วงนี้คุณอาจจะกลายเป็นสับสนว่า คนนู้นก็มาชวนให้ไปรับตำแหน่งหรือให้ไปช่วยทำงานเนี่ยไพ่8ถ้วยเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะอยู่ท่ามกลางคนที่พยายามจะขัดแย้งขัดแข้งขัดขาให้คุณกับเจ้านายมีปัญหากันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยค่ะสำหรับธุรกิจนะคะไพ่8ดาบในช่วงนี้ขอให้คุณประคับประคองธุรกิจของคุณไปก่อนจะต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์การจะต้องเรียนรู้การจะต้องฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมชาวราศีตุลเนี่ย เป็นคนที่มีจินตนาการอยู่นิ่งไม่ได้แต่อาจจะเหนื่อยในด้านของเงินทุนช่วงของเดือนพฤษภาคมคุณก็มีโอกาสค่ะที่จะมี มิตรสหายนะคะมาชักชวนหรือแนะนำช่องทางการทำมาหากินอื่นๆให้คุณทำในส่วนค้าขายของคุณไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากมายนะคะใบต่อมา5ดาบเขาก็เน้นย้ำคุณอีกค่ะว่ายังไม่ต้องขยับขยายหรือลงทุนอะไรนะบางคนทำกิจการค้าขายเนี่ย อาจจะเริ่มกำลังมองหาสถานที่ใหม่คุณมีเกณฑ์ที่จะ โยกย้ายสถานที่ประกอบการนะคะคุณจะได้ทำเลที่ดีและค้าขายก็จะกลับมาคล่องตัวขึ้นค่ะการเงินนะคะไพ่เด็กถือเหรียญคุณจะมีโชคลาภจากบุตรหลานบริวารของคุณนะคะ เกณฑ์การเงินของคุณยังถือว่ามีขยับเข้ามาได้ดีค่ะบางคนทำกิจการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานส่วนตัวหรืองานเสริมคุณก็ยังมีรายได้เข้ามานะคะแต่ก็ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะมีโชคในการเสี่ยงแต่ทีนี้สี่ถ้วยเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของบางทีอาจจะ มีคนมาขอพึ่งพาอาศัยคุณ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของการมาชักชวนให้ลงทุนอะไรที่เสี่ยงเกินไปอันนี้คุณก็ต้อง ดูข้อมูลให้ดีๆเพราะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะถูกเอาเปรียบหรือกลายเป็นว่าเงินของคุณนั้นมีปัญหาจากที่มีเงินก้อนอยู่ดีๆแล้วไปช่วยเหลือเขาหรือไปลงทุนไปเล่นหุ้นอะไรกับเขาสักอย่างนึงทำให้คุณ เงินอาจจะสะดุดได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังค่ะ ความรักนะคะไพ่8ไม้เท้าค่ะคนที่เป็นคู่ครองกันน่ะ ก็มีโอกาสนะคะที่กำลังคิดอยากจะ มี2ประเด็นค่ะ อยากจะทำงานร่วมกัน นะคะ อยากจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือบางทีจะเป็นเรื่องของการขยับขยายที่อยู่อาศัย นะคะ การซื้อบ้านใหม่ การปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะ โดยภาพรวมก็ถือว่ามีความสุขราบรื่นดีค่ะ คนโสดนะคะ ไพ่10ไม้เท้า คนโสดเนี่ยจริงๆคุณอาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม หรือบางทีจะเป็นเรื่องของเจอ เพื่อนร่วมสายงานนะคะ มาช่วยในการทำงาน มาช่วยแก้ไข แต่ก็ต้องระวังว่าอาจจะไปเจอคนมีเจ้าของ หรือ ความรักมักจะมีอุปสรรคในด้านของ คนคนนั้นเนี่ย บางทีก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดเนี่ย ส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นในด้านของการทำมาหากินมากกว่าค่ะ สุขภาพร่างกาย1ถ้วยนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่าจริงๆสุขภาพคุณแข็งแรงดี แต่ก็ระวังเรื่องของการดื่มเฉลิมฉลอง หรือการใช้ยวดยานพาหนะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันก็ต้องดูเรื่องของภูมิแพ้เรื่องของโรคระบาดที่เป็นอยู่ในช่วงนี้ด้วยค่ะ ภาพรวมของคนเกิดราศีตุลค่ะ เดือนพฤษภาคมไพ่2เหรียญจะบอกคุณว่า คุณจะต้องระวังเรื่องของการใช้จ่าย ในช่วงนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะเชื่อใจคนมากเกินไป ระวังการเงินของคุณ จะมีค่าใช้จ่ายเกินปกติ เพราะ ไปลุ่มหลงหรือคิดว่าจะลงทุนอะไรสักอย่าง ภาพ2เหรียญเนี่ยเขาจะเน้นย้ำว่า ไม่ว่าจะงาน หรือความรักคุณก็ยังไปได้ดี คุณก็ยังมีเรื่องที่จะจัดการของคุณได้ แต่ต้องระวังเรื่องการเงิน อย่าไปทุ่มเท อย่าไปไว้ใจคนมากค่ะ และก็ที่สำคัญต้องระวังเรื่องของการใช้คำพูด หรือระวังเรื่องของอารมณ์ที่ติดต่อกับคนรอบข้าง เพราะว่าบางทีคุณพูดอย่าง เขาก็ไปแปลเจตนาคุณอีกอย่าง แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีให้คุณมีปัญหาได้นะคะสำหรับคลิปของคนเกิดราศีตุลในช่วงเดือนพฤษภาคม แม่หมอก้อยก็ขอจบดูดวงไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ